มันชิลงฝนเริ่มตกนะเดือน้อย<ง>ห,อหลังเดอ้อหลังนี้เปล่ะอ,นะอย่าพอนะมาลนะอ้าบุได้มากหรือว่าพอโจนี่มื่อเอาแมนะอะ เป okay. ็นบ่เรามเา่รนโ้ะห้ยนี่กูเห็นได้ขกับโน่ผู้ได้ตัวนั้นนะแล้วขนน้อยกับโบน่ะเอาการมนละบบตัวนฮันนี้โล้การกามีน่ะตัดเอาละการเนี่ยนะชือการนะ

เด็กตื่นเต้นเข้าแล้วโถแล้วได้มาแล้วจำนวนน้อยเมื่อบดมาเม็ดมาแบ่งก็เป็นเอ็นใกล้ๆได้อีกได้หนึ่งเมื่อดูนักฟุตบอลตัวนี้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 ต โอ๊ยเราเป็นญาติูกคข้ามามากโาลูกมาลูกลูกเก่าลเราแบบไม่ตามไม่ทิ้งเราฮดจ้าฮดมาโอ้โหไหนมาฮดฮดแล้วไงนะฮดไหนฮดไหนโอ้โหมันถอยโอ้โหฮดแม่ฮดฮดแม่เฮ้ยไม่มา เอาถมอดเลยนแล่ไ้ไหมาได้ย่าด้หายเลยย่าได้หายนะย่าไล้หายนะมาพบมาพบตาไดยเล่นเล่นเล่าปรบเปรบแล้วโอล่โบล่าโบนี่แค่หน้าก้าวค่นนี้นี่ตัวนี้คับเป็นค่มไ้น่ม่ะาเลยเรเล่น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 เ่นหน้าโมด้เป็นเทวดาอยู่มืงคบ

ดอดําเฉมเองชั uhm ้มนั้นล่ะโอ้ยพหนิงรอยก่านก็อนามันห่อกัที่แคบมาลงไปไม่แคบแล้วก็นี่กันี่ม่ัวพันก็แคบนี่บอล เก็บอีบานลี้งเก็บรถมาแล้งนี่รถนี่ถัวที่เก็บปอกเออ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 เอกเออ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 เอาเออเออเออเอาเออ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 ลงอเอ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 อเมอเออเออเอเออเเออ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 เอเอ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 

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn หลังเนอะหลังนี้เปนะล่ฮะอย่าพอนมาละอ่าไม่ได้มาหรือวะาอโจนี่เมื่อเอาแมนบปเออเอาคือเฮอเมื่อเอาเมื่อเอาก็เมื่อเอานั้นเดยคือเมื่อเอา,อเอา,อเอาแต่ออหงอ่าสิเป็นเหล้าเข้าได้นี่เป็นเหล้าเขา้าโอ้เข้าเต็มเหล้านี่จน เปล่าเขาโซดนะมันเห็นทางในลาวเขาทางลุ่มกัสิเป็นข้อข้อแบข้อแบก็เป็นข้อไก่เชื่นทางหลังขึ้นไปสุดมุคขุนก็เลยว่าไทยบรรยากาศเธอบึงวิถีชีวิตบ้าหนบ้ันนาเป็นทอกน่อนทนต่างต้นไม้ต้นโต ผมเย็นดียำหอนกระพออยู่อยู่ได้ย้อนมีต้นไม้โคกไม้โคกเต่าเพิ่นสาดล้านแปนกะชิเป็นแบบทรงเก่ามุงโดยฝ่าไม้เฮไม่ซอดแต่เก่ามุงแยาเออแอมจันดอกแอมโดยฝ่าไม้เฮไม่ไม่ซอดมุงกับมุงแยาเป็นเถิ่นเสาไม้เสาแต่เก่าอันนี้ชิขึ้นไปสุดมุงคุณนะ พระเจ้ามนมางานแจกเข้าเพิ่นผู้เล่นนี้คือมีผ้าคาลุมน้ึมีผ้าคลุมผ้าไปเลยจัวบ่ยูคู่นอนอยู่นี่บ่เอ้นี่เหอนหลังนี้ที่เขาขึ้นมาสุมคุณเหตุบุตรโอ้ทางนี้ลินไพย <laughs> ฮะถามศิลวัฒน์เขาขออยู่เซอร์ถามจันกันนะจันการเอออยู่นีน่ก็อยู่นี่ล้มกปอยู่ล้มอือนี่เป็นผาม <c oughs> กลองบนกับทั้งอยู่ลุมเอิรนมันน้อยมันห้อมเอ็ดผามผูกผามอยู่ลุมลนี่ครับกลองบุญ tôn tôn cả xếp sơ hốc côi chú chưa mà nằm xàm ổng ôi nhỉ ngôi màn phà khả đồn tâm là sát khắc nhìn sụp sang muôn nhang hang thà ta bao xa thua ไปวัดเี้ยพออวดมันโม่เนาะบัมโม่เงยแหรอค้อังยามเพิงืนเนะาะมันบ่มีไฟเวลาลอยมาปัดขี้เงี้ยจูดมันอุดยุงยุงลายอุดอยุงมะไยงปัดขี้เงี้ยอะไรยงบ่มวันมันบ่มีไฟฟ้าเดี๋ยวอาศัยโซลาร์เซลล์ใครได้ถือโซลาเซลล์มาแล้วกั โคมไฟเป็นคือโคมไฟพ็นมามกันฉ e like ันสมัยเองียก็ตั like ้งใจมากแล้ดเหงื่อติดอเลยอนเหอะนี่ยูซาหัแจ๊กหลองหนอยมานำเ่นมากเย่เียนอนบาดจางก็นอนท้งพี่ต้งใจว่านี่เขาบอกนนท้อยพีไม่ได้เออมันนอนหน่อนอนหนอยจะต้อง ไปมาเสบบา่าสมชตาลูกลานนี่คัหาอุทิศเทงึงปูทีรองรับไปแลวฮั้นคอพออรอไทยฮั้นปูไทบ้า,บาเนเฮ่อนหาอุทิตถึงพอเม่ปูง่ายยเฮาจะก,กับในเว้นเียวบวสวดาเจ้าดินเจ้าดอนอจอนอนอาคมวามเจริญ ข่ายใต้เด้อของคุณใต้เท่ใต้เท่อกบนเด้อนน้ำชาล้างเด้อชาล้างเอาเอายกไปลงเงินเด้อนะโมเดชาปะกาวาต ฝนตกปุณิลงมาแต่เพือนฝนตกแหง้งฟ้าแตกตุ่มตุ่มฝนฝนตกมาลีอยองเฮียนเขามาฝากอยองเฮียนยงเฮียนจะเป็นยงเฮียนปฐมปฐมป .4 ป .5 โต๊ะูนโดนังเฮียน โอ้ถั่วฝนแห้งแน่นี่งนะทั้งลมทั้งฝนฟ้าแต่แตยานในบางทีนี้ตัวเมื่อแรงนี่อึ้งอ,อกแล้วนี่อยู่บานนอกบานนาสวัดีครับบัวน้มวันนี้ฝนตกแหง้ง นตกเลยทีดียวครับน,นั่นคือวัดโบก,ก้าเข้าวัดมันมีต้นไม้แง่หลายมันฟ้าดังฟ้าแตกต้นไม้หลายโหมันลมเนี่ยยนันเลยมารียุงเฮียน เต็มโบยกโดนแหงแต่บยกระโดดสลับหงียนอันนี้น่าจะเป็นหงพอหนึ่งเต็มสิบคนเต็เขียนโยเขียนสนับบดทาฝนเศร้า อฝนเริ่มเศ้าเลยฝนชิเศ้าท่นี่ห้าคนเต็มห้าคนห้องได้นี่ปว3สามว่ะปวสองเต็มหาคน